สวัสดีครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวอย่างงานนะครับ พาเพื่อนๆซ่อมบอร์ด TV LG นะครับ 32 นิ้วนะครับ เพื่อนๆสมาชิกฝากส่งมานะครับ ส่งมาในกล่องนะครับ ผมก็เปิดออกพร้อมกับตัวเสียนะครับ อันนี้ตัวเสียที่ส่งมาเป็นพยานหลักฐานนะครับ ก็มีมอสเฟต มี ไดโอดบิดนะครับ มีตัวต้านทานตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวต้านทาน อันนี้ก็มี C นะครับ ที่น่าจะระเบิดช็อตไปเลยนะครับ 1 2 3 4 4 ตัวนะครับ ที่เสียในตอนนี้นะครับ แล้วก็ บอกผมว่า พอเปลี่ยนแล้วเนี่ย เปลี่ยน 3-4 ตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มีตัวนี้นะครับที่เปลี่ยนไป ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ส่วน C นี่น่าจะตัวนี้แหละ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเสร็จปั๊บ เปิดแล้วมันก็ ช็อตอีกนะครับ ตัวนี้ช็อต แล้วก็ตัวนี้ขาดนะครับ ตัวนี้จะขาดก่อน ตัวนี้ช็อตก่อนแล้วก็ขาดนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมก็จะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะ ผมใส่ถุงไว้นะครับ ก็จะวางอยู่แถวนี้นะครับ ตอนนี้มันช็อตแล้วก็มันขาดอย่างที่เพื่อนสมาชิกบอกไหมนะครับ ผมตั้งที่โอห์มปีดนะครับ โอห์มปีดนะ ก็มีตัวต้านทานตัวนี้นะครับ ที่เปลี่ยนไปตัวนี้นะ น่าจะตัวนี้แหละ ขนาด 0.33 โอห์มนะครับ ขาดเรียบร้อยนะครับ แค่ 1 โอห์มมันก็ดังนะครับ ขาดนะครับ แล้วตัวนี้ที่เปลี่ยนไปเป็นมอสเฟต บอกว่าช็อตนะครับ ช็อตไม่ช็อตเราวัดที่ขั้ว C ก็ได้นะครับ ถ้า C 400 โวลต์เนี่ย อันนี้คือ C 400 โวลต์นะครับ วัดอย่างนี้นะครับ ดังอย่างเดียวนะครับ ความต้านทาน 1 โอห์มนะครับ สลับข้างก็ขึ้น ขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ 3 ขาเนี่ย วัดขาไหนขึ้นหมด ช็อตนะครับ อันนี้คือช็อตนะ ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมของเขาช็อตไหม ตัวเดิมก็ช็อตครับ อาการมาเดียวกันเลย อันนี้ตัวเดิม บิดผมไม่ได้เช็คนะครับ ไม่รู้ช็อตไม่ช็อต อาจจะไม่ขาด ไม่ว่ากัน เพื่อนเขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็ การซ่อมของเรานะครับ เราก็ซ่อมผ่าน หลอดไฟนะครับ เราก็ต้องซ่อมผ่านหลอดไฟกัน ตอนนี้ผมเสียบหลอดไฟเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดดูเลยนะครับ ลองเปิดเลย ว่ามันจะ หลอดไฟจะติดไหม นะครับ อันนี้คงไม่ออกแน่นอนนะครับ อันนี้คงไม่ออกแล้ว แต่ว่าต่อให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมเปิดเลยนะครับ 3 2 1 เปิดเรียบร้อย หลอดไฟก็ไม่ติดนะครับ ทำไมหลอดไฟไม่ติดคราวนี้ ก็เพราะว่าตัวต้านทานตัวนี้มันขาดนะครับ ตัวต้านทานตัวนี้มันขาด ตัวต้านทานตัวนี้มันจะส่งไฟเข้าที่ C 4 โวลต์ซึ่งก็จะส่งมาเลี้ยงที่ชุดหม้อแปลงแล้วก็ชุดนี้นะครับ ไฟมันมาไม่ถึงนั่นเอง มันก็เลยไม่ช็อตไม่ระเบิดนะครับ ก็เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ ผมวัดไฟกระแสสลับนะครับ กระแสสลับจะเข้าขั้วตรงกลางของ C 4โวลต์นะครับของไดโอดบิดนะครับ เข้าเรียบร้อยนะครับ 237 นะครับ พอออกมาจะเป็นกระแสตรง ปรับมิเตอร์ที่ DC โวลต์มิเตอร์นะครับ ออกมาซ้ายสุดขวาสุดตรงนี้นะครับ ก็จะได้ที่ 226 โวลต์ ปกติที่เราซ่อมกันมันจะได้อยู่ที่ประมาณ 300 318 โวลต์ อันนี้มันยังไม่ผ่าน capacitor นะครับ ยังไม่เก็บประจุที่ตัว C มันเลยได้อยู่ที่ 226 โวลต์ โดยประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ ตัว R ตัวนี้นะครับ เอาลบตรงนี้นะครับ R เข้าตรงนี้นะครับ R เข้าตรงนี้ไหม เข้านะครับ เข้า 200 กว่าโวลต์นะครับ แล้วถ้า R ตัวนี้ไม่ขาดมันก็จะผ่านมาเข้ามาที่ C ก็ขาดเรียบร้อยนะครับ R ขาดแล้ว แล้วที่ C มีไฟไหมC ลองวัดเลย ผิดขั้วก็ไม่เป็นไรนะครับ มา ก็ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟ ก็ R ตัวนี้ขาด ถ้าเราเปลี่ยน R ตัวนี้เสร็จ แล้วไม่ถอดตัวนี้ออก มันก็ตุ้มนะครับ มันก็ตุ้ม เดี๋ยวลองดูก็ได้ครับ ก็ลองเล่นๆกันมันจะตุ้มไหม ก็จับมันช็อตกันเฉยๆนี่แหละครับ เนี่ย ผมเอาตัวต้านทานตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ช็อตตัวต้านทานละ ช็อตเรียบร้อยนะครับ ก็คือให้มันไฟมันไหลเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ไฟมันไหลเข้ามา ก็สังเกตว่าหลอดไฟผมจะติดไหมนะครับ ก็ลองดูนะครับ เปลี่ยนมุมกล้องหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนเห็นนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งหัดซ่อมใหม่นะครับ เห็นตัวต้านทานเนี่ย ตัวนี้นะครับ ไอ้สายแดงๆเนี่ย ที่ผมต่อช็อตตรงไปเมื่อกี้นะครับ พอเห็นปั๊บตัวต้านทานขาด โอเค รู้แล้วตัวต้านทานขาดซื้อมาเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็จะเปิดไฟนะครับ ไอ้ฟิวส์ตัวเนี้ย ก็ยังไม่ขาดนะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้มันช็อตข้างในนะครับ ตัวต้านทานเนี่ยมันก็ขาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมเปิดเลยนะครับ 3 2 1 ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เนี่ยถ้าไม่มีชุดหลอดไฟ ชุดกันช็อตนะครับ ฟิวส์ตัวนี้ระเบิดแน่นอนครับ 100% ก็ระเบิดปั๊บหน้ามืดจอดำทันทีเลยนะครับ แล้วเอาออกแล้วครับ ผมเอาออกนะ เอาออกนะ เอาออกนะครับ ตอนนี้ตัวต้านทานขาดเรียบร้อยนะครับ ขาดละ เอาเปิดนะครับ 3 2 1 ก็เงียบนะครับ เงียบเลยนะครับ เพราะว่าไฟมันข้าม มันไม่ไหลข้ามมาที่ตัวที่มันช็อตนะครับ พอใส่ทันทีเมื่อไหร่ซื้อต้นทานมาใส่ใหม่นะครับ เอาตัวที่ใหญ่ใหญ่มากๆใส่เข้าไป ก็ยิ่งจะระเบิดเสียงดังนะครับอ้าวเปิด 3 2 1เปิดเรียบร้อยติดนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่อยากจะหัดซ่อมนะครับ เริ่มต้นด้วยการทำชุดนี้ก็ดีนะครับ หรือจะไม่ทำใช้หลอดไฟหลอดเดียวคร่อมแทนฟิวส์ก็ได้นะครับ ก็ถ้าอยากทำก็อยู่ในคลิปผมนะครับ ก็ทำเองนะครับ ไม่มีจำหน่ายนะครับ
เรามาต่อกันในส่วนของภาพรวมๆนะครับ เช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะลงมือซ่อมเนี่ย ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูบอร์ดจริงๆนะครับ ภาพรวมๆว่า จุดไหนเป็นจุดไหนนะครับ วงจรไหนเป็นวงจรไหนบ้างนะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับ ในส่วนนี้นะ ก็จะมี neutral มีไลน์นะครับ ตรงนี้ก็ฟิวส์ตรงนี้ก็เดาได้เลยใช่ไหมครับ ไฟก็จะวิ่งเข้าในส่วนนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุด line filter ทั้งหมดนะครับ ชุดนี้นะครับ ไฟ AC เข้ามาเนี่ย โดยประมาณนี้ครับ ชุดเนี้ยมันจะเป็นชุด line filter นะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่ากรองพวกสนามแม่เหล็กพวกคลื่นความถี่ต่างๆ ที่ปะปนเข้ามาในไฟ AC เรานะครับ จากนั้นนะครับไฟ 220 โวลต์เนี่ย ก็จะผ่านจากชุด line filter เนี่ย ก็จะ วิ่งมาที่ เข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงกลางตรงนี้นะครับ ของไดโอด bridge ไม่รู้ตรงไหนเป็น line ตรงไหนเป็น neutral นะครับ จากที่ออกจากไดโอด bridge เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมาเป็นไฟกระแสตรงนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณสัก 300 โวลต์นะครับ มีบวกกับลบนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ บวกกับลบตัวนี้นะ แล้ว ตอนที่เราวัดนะครับ ไอ้บวกเนี่ยก็จะต่อมาที่ตัวต้านทานตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้ามมาด้านนี้ แล้วก็มาลงที่ ขั้วบวกของ C 400 โวลต์นะครับ ก็ลงที่ 2 ขั้วนี้นะครับ 2 ตัวนี้ แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นไฟเดียวกันนะครับ ก็จะไหลเข้ามาที่หม้อแปลงสีเหลืองๆตัวนี้นะครับ หม้อแปลงสีเหลืองตัวนี้ แล้วก็ส่งมาเลี้ยงที่ MOSFET นะครับ ขา drain ตัวนี้นะครับ พอดีผมถอด MOSFET ออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้เป็น MOSFET สีดำๆนะครับ ที่มันช็อตก็เลยถอดออกไปละ ตรงนี้ทั้งหมดก็คือภาค switching นะครับ switching เป็นกาวร้อนนะ ตรงนี้เขาแบ่งกาวนะครับ ก็ผ่าครึ่งหม้อแปลงตรงนี้มานะครับ นี่ผ่าครึ่งตามกาวตรงนี้ โดยประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ถามว่ามีกี่ระบบ ก็มีอยู่ 1 ระบบเท่านั้นเองนะครับ มี 1 ระบบก็คือไม่มีระบบ PFC เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะมีชุด คราวนี้เราก็ไปดูว่า ไอ้บอร์ดตัวเนี้ยมันจ่ายไฟ อันไหนบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ nameplate ตรงนี้นะ nameplate ตรงนี้ ชุดแบ่งครึ่งกาวตรงนี้ อันนี้เป็นกาวร้อนนะครับ ชุดนี้เป็นกาวร้อน ส่วนฝั่งเนี้ยจะเป็นกาวเย็นนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเป็นไดโอด ส่งไฟออกมานะครับ ไฟกี่โวลต์ยังไม่รู้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งไฟอีกส่วนหนึ่งเนี่ย อีกส่วนหนึ่งจาก ตรงนี้นะครับก็ส่งไฟมาเลี้ยงที่ชุดนี้ ชุดนี้เป็น ชุด backlight นะครับ ชุด backlight เป็น LED backlight ก็จะโดยประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆก็แบ่งภาคให้มันได้นะครับ แบ่งภาคแบ่งส่วนให้มันได้ ตอนนี้ไฟไม่ออกในส่วนนี้ ถ้าไฟไม่ออกในส่วนนี้เราก็ต้องซ่อมชุดภาคจ่ายไฟก่อน ชุดหลักตรงนี้นะครับ ชุดหลักตรงนี้นะครับ ชุดหลักนี้ให้มันทำงานก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู connector จุดนี้นะครับ connector จุดนี้ ตรงนี้เป็น connector ที่ต่อไปที่เมนบอร์ดอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เราก็มาดูว่ามันมีไฟออกกี่ชุดบ้าง สิ่งที่เราดูได้ก็คือมี 13 โวลต์ครับ มีไฟแค่ชุดเดียว 13 โวลต์นะครับ เขาจะเขียนว่าเป็น A หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ตรงนี้ก็คือออก 13 โวลต์ แล้วมี standby 5 โวลต์ไหม ไม่มี แสดงว่าชุดนี้จ่ายปั๊บแล้วออก 13 โวลต์ไปเลยนะครับ แล้วขานี้ก็จะเป็นขา on off อันนี้ก็เป็น PS on นะครับ ก็โดยประมาณนี้ที่เราจะดูนะครับ สรุปแล้วเมนบอร์ดตัวนี้ บอร์ดภาคจ่ายไฟชุดนี้ ถ้าไฟปกติทำงานก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 13 โวลต์นะครับ 13 โวลต์นี้ก็ส่งไปเลี้ยงที่เมนบอร์ดเลยนะครับ แล้วก็ส่งกลับขึ้นมาจากเมนบอร์ดเนี่ยก็คือส่งมา on off ชุดนี้นะครับ แล้วก็ PS on ตรงนี้เราค่อยไปไล่กันอีกทีหนึ่งถ้าเราซ่อมได้นะครับ อ่ะมาดูภาพรวมๆเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เพื่อนๆแบ่งภาคแบ่งส่วนให้ได้นะครับ ก็ภาคจ่ายไฟ line neutral วิ่งเข้ามาที่ line filter ผ่านไดโอด bridge นะครับ ผ่านไดโอด bridge เสร็จแล้วเนี่ย ก็ส่งมาที่หม้อแปลงนะครับ แล้วก็เก็บประจุที่ capacitor C 400โวลต์นะครับ แล้วก็ส่งไปที่ MOSFET ตัวนี้ MOSFET ตัวนี้ทำงานเป็นสวิตช์นะครับ ถ้าเขาทำงานได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะส่งไฟออกมาที่ด้านนี้นะครับ ที่ไดโอด สังเกตไดโอดนะครับ ไดโอดมีอยู่ 2 ตัว ไดโอดตัวนี้นะครับ ไดโอดชุดหนึ่งก็จะส่งมา 13 โวลต์ด้านนี้ อีกชุดหนึ่งเนี่ยก็น่าจะส่งมาด้านนี้นะครับน่าจะส่งมาด้านนี้ ผมก็ยังไม่ได้ไล่วงจรมาก อันนี้เราดูแล้วเราก็รู้แล้วนะครับว่าเราจะซ่อมอะไรบ้าง ปัญหาในตอนนี้ก็คือว่า R ตัวนี้ขาด นะครับ R ตัวนี้ขาด MOSFET ตัวนี้ช็อตนะครับ แล้วก็ C ตัวนี้ระเบิดนะครับ ส่วนไดโอดตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ bridge ไดโอดตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ ก็โดยประมาณนี้นะครับ คราวนี้ ตัว MOSFET เขาจะทำงานได้เนี่ยเขาก็ต้องมี IC ตัวหนึ่งเป็นตัวคุมพันนะครับ หรือว่าเป็น IC PWM ซึ่งจะอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านใต้ปิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านใต้ปิ้นกันครับคราวนี้ อันนี้คือใต้ปิ้นนะครับ ก็จะเป็นภาพรวมๆมา ใต้ปิ้นก็จะดูยากมากขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นได้ก็คือเนี่ยตัวนี้เป็น ground นะครับเนี่ยตัวนี้เป็น ground เขาแบ่งชัดเจนเลยนะครับ ฝั่งร้อนฝั่งเกาเย็นนะครับเนี่ยชุดนี้ ด้านนี้เป็น ground ทั้งหมดเลย ก็จะเชื่อมต่อที่ opto ไม่รู้ตรงไหนนะครับ opto ดูผมก็ดูไม่เห็นกัน opto หายไปแล้วนะครับ อ่ะไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่า ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟก็จะเข้า เข้ามาตั้งแต่ชุดนี้นะครับผ่านตรงนี้นะครับผ่านมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยเราจะสังเกตนะครับผ่านมา แล้วก็เข้ามาที่ไดโอด bridge นะสองตัวนี้เป็นไดโอด bridge อันนี้ดูใต้ปิ้นนะครับ จากนั้นก็จะออกเป็นบวกกับลบนะครับ ตรงไหนบวกตรงไหนลบก็ไม่รู้นะครับอันนี้อาจจะเป็นบวกอันนี้อาจจะเป็นลบก็ได้ก็ไม่ซีเรียสนะครับเนี่ยอาจจะบวกลบนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะ ส่งมาเลี้ยงที่ เนี่ย MOSFET นะครับ MOSFET ตัวนี้นะแล้วก็ IC ตัวนี้ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ IC ตัวนี้ เรามาดูที่ IC ตัวนี้ครับ ก็มีรูปขยายนะครับ ครับดูที่ IC ตัวนี้นะครับคราวนี้ IC ตัวนี้จะมีหน้าที่คุมพันนะครับเขาจะจ่ายพันออกมานะครับจ่ายพันออกมาผ่านตรงนี้นะครับผ่านมาตามนี้นะครับแล้วก็เข้าที่ขานี้ นี่คือขา gate นะครับเขาเขียนบอกเลยนี่คือขา drain นะครับ ข้างเหลือก็คือขาซอสนะครับ อันนี้ไฟบวก300โวลต์เข้ามา ไฟบวก300โวลต์เข้ามานะครับ IC ตัวนี้จะมีหน้าที่ผลิตพันออกมา ตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วมันระเบิดก็แสดงว่า สิ่งที่น่าสันนิษฐานมากสุดคือ IC ตัวนี้น่าจะกลับบ้านเก่าแล้วนะครับ แล้วต่อไปเราก็ต้องมาเช็ค Zener Diode ตัวนี้ด้วย นะครับเช็คแล้วก็เช็ค IC ใช้ scope จับเข้าไปนะครับว่ามันมีพันออกมาไหม มันจะต้องเป็นรูปพันที่สวยงามถ้าเพื่อนๆดูในคลิปหลายๆคลิปแล้วเนี่ยน่าจะเห็นพันนะครับ หรือใช้มิเตอร์เข็มหรืออะไรวัดไปนะครับ เราไปดู รายละเอียดปลีกย่อยขา IC แต่ละตัวกันนะครับแต่ละขากันของเบอร์นี้นะครับ IC ตัวนี้นะครับ ถ้าเขียนอยู่ที่ตัว IC ตัวเนี้ยเขาจะเขียนเป็น 3S 121 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูที่ขานะครับ ดูที่ขาเขา ขา 1 เริ่มจากตรงนี้นะครับ มีหัวกลมๆอยู่ตรงนี้นะครับกลมๆแบบนี้นะอันนี้คือขา 1 ขา 1 จะเป็น feedback นะครับขา 2 จะเป็น BR นะครับ BR คือตรวจรับแรงดันไฟนะครับ ขา 4 ครับก็คือขา start นะครับขา start ก็ ขา 1 อยู่ตรงนี้นะครับ2 3 4 อันนี้ขา 4 นะครับนี่ขา 5 นะครับ นี่ขา 5 ขา 5 นี่เป็น drive ครับ drive ก็คือ output นั่นเองก็คือ output ที่ไปขับ gate นะครับเนี่ยขานี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูหลักการนะครับเราต้องดู ตัว IC ที่มันจ่ายพันนะครับว่ามันจ่ายไปที่ตัวไหนนะครับมันก็จ่ายมาตัวนี้แหละครับโดยประมาณนี้นะครับ ขา 6 นะครับขา 6 เป็น OCP ขา 7 เป็นไฟเลี้ยงครับ VCC แล้วก็ขา 8 นะครับเป็น ground IC ตัวนี้มีทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ8 ขาก็หักไปขาหนึ่งเราจะเรียกเป็น 7 ขาหรือ 8 ขาก็ เอาที่เข้าใจเรานะครับ IC ตัวนี้ คาดว่าน่าจะเสียแล้วนะครับเพราะว่า ใส่ MOSFET มากี่ตัวนี่มันก็ระเบิดนะครับตามหลักการของผมก็คือว่า ตัวนี้ระเบิดไม่ระเบิดไม่เป็นไรนะครับเราก็ถอดออกแล้วเราก็วัดพันให้มันเรียบร้อยก่อน ผมจะพูดอยู่เสมอๆนะครับว่า จะซ่อมภาคจ่ายไฟซ่อมอะไรเนี่ยก็ถอดชุดตัว power มันออกก่อน ตรงนี้ผมชอบจะเรียกว่าเป็นตัว power นะครับ อาจจะเป็น power MOSFET power transistor ก็ได้ มันเป็นตัวขยายกำลังนะครับ เป็นสวิตช์ตอนนี้เองก็เลยเรียกชอบเรียกเป็น power นะครับ ก็พัดก็เราก็มาวัดก่อนว่ามันมีพันไหมนะครับ อาการนี้ก็คือไม่ได้วัดพัน ก็ เห็นตัวเสียตัวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็ใส่มันก็ตุ้มเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้คาดว่ามันน่าจะเสีย ไม่เสียก็อาจจะตัวนี้ช็อตก็ได้ หรือ IC มันไม่ทำงานมันก็เลยจ่ายแรงดันออกไปนะครับ ที่จ่ายไม่ใช่พันนะครับทรานซิสเตอร์มันทำงานหนัก มันไม่ทำไม่ถูกต้องตามระบบของเขา มันก็ ไม่ถึงวินาทีครับ มันก็ตุ้มเลยนะครับ ก็ปิ๊กขาดไปเลยช็อตไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัววงจรกันครับ คราวนี้วงจรนี่ก็ไม่ใช่วงจรโดยสมบูรณ์นะครับ ผมก็หาโหลดเอานะครับ หาโหลดตัวนี้นะครับ IC เบอร์นี้เข้าไปในเน็ตนะครับ แล้วก็จะมีวงจรออกมาให้เราดู ก็เดี๋ยวเราไปไล่ดูวงจรกันนิดๆหน่อยๆนะครับ IC ตัวนี้ 3S 121 นะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ 8 ขา ขาที่เราที่ควรจะต้องทำการตรวจเช็คในเบื้องต้นก็คือ 1 นะครับ ขา 5 นะครับ ขา 5 ก็คือ driver นะครับ มาเราจิ้ม scope หรือจิ้มมิเตอร์เข้าไปเลยนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ มันมีพันออกไหม ถ้ามีพันออกทุกอย่างก็จบ เราไม่ต้องไปวัดอะไร แต่ถ้าไม่มีพันออกครับ ขาที่เราจะควรจะเช็คก็คือ ขาสตาร์ทครับ ขาที่ 4 นะครับ ที่ 4 เนี่ยชุดนี้นะครับ ไอตัวไดโอดหรือซีเนอร์เนี่ย หรือว่าบางทีอาจจะมี R มีอะไรมา มันขาดไหมนะครับ จังหวะแรกนะครับ อันนี้คือไฟ 300 นะครับ อันนี้คือไฟ 300 โวลต์เข้ามา ตรงนี้ 300 โวลต์เลยนะครับ เนี่ยสังเกต C 500 โวลต์นะครับ เนี่ย ไฟ 300 โวลต์เนี่ยจะไหลผ่านมา 2 ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งมันวิ่งมานี่เลยครับ เข้ามาที่หม้อแปลงนะครับ จากหม้อแปลงเนี่ยมันวิ่งไปที่ไหนครับ มันก็วิ่งมาที่ขา drain ของ MOSFET นะครับ MOSFET ตัวที่ผมถอดออกไป นี่ไฟ 300 นะครับ ผ่านจากหม้อแปลงมา ผ่านปื๊ดมาวิ่งมาที่ขา MOSFET ตัวที่ช็อตไปแล้วนะครับดำๆตัวนี้ อีกขาหนึ่งคราวนี้อีกไฟอีกส่วนหนึ่งนะครับ ไฟอีกส่วนหนึ่งจะวิ่งผ่านมาที่ระบบของ ตัวสตาร์ทนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ ทำการสตาร์ท IC ก่อนนะครับ ในชุดแรกก่อน ในพันแรกก่อนนะครับ สตาร์ทให้ IC ทำงาน เมื่อ IC ทำงานได้แล้วเนี่ย ในจังหวะแรกเนี่ยเขาก็จะส่งพันออกมาที่ขา 5 นะครับ ส่งออกมาเลยนะครับ ส่งผ่านออกมาเข้าขา gate ของ MOSFET นะครับ ขานี้นะ เมื่อ MOSFET ทำงานได้แล้วเนี่ย MOSFET ทำงานได้ปุ๊บ กระแสไฟฟ้านี่มันไหลลงครบวงจรนะครับ มาครั้งแรกนะครับ ไฟ 300 วิ่งมาปื๊ดผ่านมาที่หม้อแปลงนะครับปึ๊ดมันก็รอตรงนี้อยู่นะครับ เมื่อ MOSFET ทำงานเนี่ย ตัวนี้ไอตัว MOSFET เนี่ยมันเหมือนสวิตช์มันเป็นสวิตช์แบบนี้นะครับ ต่อลงกาว อันนี้คือกาวนะ ต่อลงกาวอย่างนี้นะครับ มันยังไฟมันยังไม่ครบวงจรอ่ะ ถ้าเอาหลอดไฟมาต่อตรงนี้หลอดไฟก็ยังไม่สว่าง สมมุติผมเอาหลอดไฟมาต่อตรงนี้ หลอดไฟสว่างไหมครับตอนนี้ หลอดไฟยังไม่สว่าง เมื่อไหร่ที่สวิตช์มันสับลงอย่างนี้นะครับสับปึ้งเข้ามาก็คือมันมีพันเข้ามาในจังหวะแรกปึ๊ดเข้ามา ไฟมันก็ลงวิ่งครบลงกาวไปเมื่อครบวงกาวเสร็จ มันก็ผ่านมาด้านนี้ครับผ่านมาด้านนี้ปึ๊ดออกไป จากที่มันผ่านออกมาได้แล้วจังหวะแรกเนี่ยจังหวะต่อมาเนี่ยหม้อแปลงตัวนี้มันก็ได้รับแรงดัน ได้รับการเหนี่ยวนำนะครับ เหนี่ยวนำจังหวะต่อมา มันจะเป็นจังหวะอะไรยังไงนะครับโดยประมาณนี้นะครับเราจะเข้าใจ ลึกๆละเอียดละเอียดมากๆเลยไม่ได้นะครับ ก็โดยประมาณนี้นะครับจังหวะแรกเข้ามาปั๊บไฟวิ่งครบลงกาวไป มอสเฟตทำงานปึ้งนะครับไฟส่งออกไปด้านนี้ หม้อแปลงชุดนี้ ก็มีแรงดันขึ้นมาเมื่อมันมีแรงดันขึ้นมามันก็มีไฟวิ่งออกมานะครับวิ่งออกมาเลี้ยงที่ขา6ขา6ก็ได้รับไฟอย่างต่อเนื่องคราวนี้ตัวนี้ก็วิ่งมาสตาร์ทตัวนี้ก็ออกไปมันก็จะวนไปวนมาวนมาวนไปอย่างนี้นะครับสตาร์ท เรียบร้อยละเหมือนปั่นจักรยานนะครับเราก็ถีบปึ้งออกไปจังหวะแรกก่อนเมื่อปั่นออกไปเรียบร้อยเนี่ย เท้าซ้ายเท้าขวาเราก็ปั่นหมุนไปเรื่อยๆนะครับไฟมันก็จะวิ่งครบลูปอย่างนี้นะครับโดยประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา จะต้องทำก็คือเช็ค ขาสตาร์ท เช็คขา5นะครับ ว่ามันมีไฟไหมนะครับว่ามันมีไฟไหม อันดับแรกเราก็เช็คที่ไดก่อนเช็คที่ตรงนี้เลยนะครับขา gate เลยมันมีพันออกมาไหมถ้าไม่มี เราก็มาเช็คตัวนี้มาเช็คขา4ว่าไดโอดพวกนี้ มันพังไหมนะครับซีเนอร์ไดโอดตัวนี้มันช็อตมันอะไรไหมแล้วอุปกรณ์ รอบข้างมันเป็นอะไรไหมนะครับถ้าเราเช็คแล้วมันมีไฟนะครับหรือมันไม่มีไฟเพราะอะไรมันช็อต เราก็ดูรอบๆไปเราก็เปลี่ยน IC นะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนอุปกรณ์ด้านข้างหรือเพื่อนๆจะเปลี่ยนเลยก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนมากผมก็จะเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลงไปปฏิบัติกันนะครับ